ก็ต้องขอสวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมที่ได้รับกลับมานะครับสำหรับเกม Project Slayer นะครับวันนี้ครับเราจะหัวข้อที่ทุกคนเนี่ยถามหากันไปเยอะที่สุดเลยนะครับคือหัวข้อของการเก็บเลเวลนั่นเองนะครับว่าทุกคนเนี่ยหลายๆคนเนี่ยก็มีปัญหาเรื่องการเก็บเลเวลนะครับไม่รู้ว่าจะทำอะไรดีจะเริ่มอะไรยังไงนะครับผม วันนี้เนี่ยผมก็จะมาไขข้อข้องใจกันนะครับว่า เราจะเริ่มเก็บเลเวลยังไงนะครับก่อนอื่นเลยนะครับต้องให้ทุกคนทราบกันก่อนนะครับว่าการเก็บเลเวลในเกมนี้เนี่ยแบ่งไปด้วยสามวิธีหลักๆนะครับวิธีแรกนะครับคือการทำ quest นะครับวิธีที่สองคือการทำ quest ของเผ่านะครับวิธีที่สามคือการลง dungeon ใหม่นั่นเองนะครับซึ่งวิธีแรกเนี่ยเดี๋ยวผมจะพาไปดูกันก่อนนะครับว่าเราเนี่ยสามารถที่จะทำ quest ตรงไหนได้บ้างในแบบที่สองนะครับไปไปดูกันเลยนะฮะ ก็แน่นอนครับมาที่ Host Guy กันเลยนะครับแล้วก็กดไปที่หมู่บ้าน No May Village นะครับผม เมื่อมาถึงหมู่บ้าน No May Village แล้วนะครับจะมีลุงคนนี้ยืนอยู่นะครับผมก็ให้ทำการคุยกับลุงเลยครับผมแล้วก็รับ quest มานะครับโดยที่ลุงคนนี้เนี่ยจะให้ quest นะครับให้เราเนี่ยจัดการกับ bandit พวกนี้นะครับผมเป็นตัวธรรมดาสามตัวนะครับลูกน้องหนึ่งตัวนะครับก็คนที่เพิ่งมานะครับก็ให้จัดการพวกนี้ไปเลยนะครับ ตอนแรกๆเนี่ยอาจจะใช้เวลานานหน่อยนะครับเพราะว่ามันก็ถือว่าเลือดเยอะอยู่นะครับถ้าเทียบกับ monster map แรกนะครับผมฉะนั้นเนี่ยสำหรับคนที่มาใหม่นะครับผมแนะนำว่าให้มาที่นี่เลยนะครับ อ่า ก็ ให้มาที่ตรงนี้ก่อนนะครับสำหรับคนที่เพิ่งย้ายเข้ามานะครับผม โอเคครับผมครับ โอเคก็ตามนี้เลยนะครับผมทำ quest นี้นะครับผมก็จะได้ อี เอ็กซ์ พี มาห้าร้อยนะครับถ้าผมจำไม่ผิดนะครับผมผมเนี่ยทำตรงนี้จนเลเวลประมาณหนึ่งร้อยยี่สิบนะครับ ทำจนเลเวลหนึ่งร้อยยี่สิบเสร็จปุ๊บมันมีอีก quest หนึ่งนะครับที่สามารถทำได้นะครับก็ตามผมมาเลยนะครับก็มาคุยกับ Horseman ตรงนี้เลยนะครับผม ก็ที่เราไปได้นะครับก็คือ Frozen Lake นะครับผมน่าจะใกล้ที่สุดแล้วนะครับที่อื่นนี้ผมไม่ทราบจริงๆนะครับ ไปเอ่อ Frozen Lake เลยนะครับผม พอถึง Frozen Lake แล้วนะครับก็ให้วิ่งตามทางออกมาเลยนะครับผม อ่าเราจะเจอกับแคมป์ เอ็น พี ซี ตรงนี้นะครับซึ่งก็จะมี quest ให้เราทำนั่นเองนะครับ เอ็น พี ซี ที่ให้ quest เราก็คือ เอ็น พี ซี ตัวนั้นนะครับผมได้ยืนอยู่ตรงนั้นเลยนะครับผม มาเดี๋ยวผมลองไปรับให้ดูนะฮะ ก็มากดคุยเลยครับผม อ่ามันก็บอกให้เราจัดการโจพวกนี้หกตัวนะครับก็มาสู้เลยนะครับผม โจพวกนี้น่าจะสามารถล่อได้สองตัวนะครับในเวลาเดียวกันนะครับผม ไม่ถูกครับ นะครับผมก็สองตัวครับ อ่ะแล้วก็อีกสองตัวนะครับผม รู้สึกว่า อี เอ็กซ์ พี ตรงนี้เนี่ยมันจะได้ประมาณ หนึ่งพัน อี เอ็กซ์ พี นะครับ อ่าได้ประมาณ หนึ่งพัน อี เอ็กซ์ พี นะครับผมถ้ามาทำนะฮะ แต่ก็ต้องระวังด้วยนะครับมันต่อยแรงมากเลยนะครับดอกละสามสิบหกเนี่ย ถือว่าแรงมากๆสำหรับคนที่เลเวลน้อยนะครับ ส่วนตัวเนี่ยผมวิวประมาณผมวิวเต็มแล้วนะครับฉะนั้นเนี่ยมันก็จะต่อยไม่ค่อยแรงมากนะครับแต่ว่าสำหรับคนที่เลเวลน้อยเนี่ยก็ระวังด้วยนะครับผม อ่าก็แบบนี้เลยนะครับก็ quest เสร็จเรียบร้อยแล้วนะฮะ โอเคนะครับผมก็ตอนนี้นะครับ quest ที่ผมรู้เนี่ยมีแค่สอง quest นี้นะครับที่เราสามารถที่จะมาทำชิวได้นะครับส่วนตัวผมมองว่า quest นี้เนี่ยทำได้จนถึงหนึ่งร้อยสี่สิบเลยก็ว่าได้นะครับเพราะว่า ผมเวลหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้าแล้วนะครับเวล max ก็คือ หนึ่งพัน นะครับทำ quest นี้สิบรอบก็อ่าเลเวลขึ้นแล้วนะครับในเลเวลประมาณหนึ่งร้อยเจ็ดสิบนะครับผม ก็จริงๆก็ทำตรงนี้นานก็ได้นะครับแต่ว่าจะมีวิธีอื่นที่เร็วกว่านั้นนะครับเดี๋ยวผมก็จะพาไปดูเลยนะครับผมขั้นตอนที่สองคือการทำ quest เผ่านั่นเองนะครับทำ quest เผ่าเนี่ยก็ตามนี้เลยครับถ้าเป็นฝั่งมนุษย์ก็จัดการปีศาจถ้าเป็นฝั่งปีศาจก็จัดการพวก Slayer นะครับผมซึ่งเดี๋ยวผมจะพาทุกคนเนี่ยไปดูเลยนะครับว่า Slayer หรือว่าบอสแต่ละตัวใน map เนี่ยอยู่ตรงไหนกันบ้างนะครับไปเราไปดูกันเลยนะครับว่าบอสแต่ละตัวของ map อยู่ตรงไหนกันบ้างนะครับ ก็สำหรับบอสตัวแรกเลยนะครับจะเป็นบอสของเสาหลักของปานหมอกนั่นเองนะครับผมโดยการไปนะครับก็ให้คุยกับ host guy ตรงนี้เลยนะครับที่ไหนก็ได้นะครับผมแล้วก็ไปที่ Mist Trainer ตรงนี้เลยนะครับ เมื่อไปถึงนะครับผมก็จะมีโทกิโตะยืนอยู่ตรงท่านซ้ายนี่เองนะครับผมก็สามารถเข้าไปได้จัดการได้เลยนะครับเทคนิคที่ผมจะให้เล็กน้อยนะครับคือเราสาถ้าเราเนี่ยสามารถที่จะพาเขาเข้ามุมได้นะครับแค่นั้นเนี่ยทุกอย่างก็จะง่ายขึ้นแล้วนั่นเองนะครับส่วนการต่อสู้ของเขาเนี่ยก็พยายามนะครับ combo อย่าให้หลุดนั่นเองนะครับบอสทุกตัวจะคล้ายๆกันนะครับผม ก็ประมาณนี้เลยนะครับสำหรับบอสตัวแรกโทกิโตะนะครับ บอสตัวต่อไปนะครับก็คืออิโนสุเกะนั่นเองนะครับหรือว่าปลาสัตว์ป่านะครับผมก็ อย่างแรกนะครับก็วิ่งไปหา host guy ตรงนี้ก่อนนะครับจากนั้นก็กดไปที่ Beast Cave เลยครับผม ตัวของอิโนสุเกะเนี่ยจะอยู่ในถ้ำใต้นี้เลยนะครับผมก็วิ่งตามทางที่ผมวิ่งเข้ามาได้เลยนะครับ พอวิ่งมาถึงตรงปลายถ้ำนะครับก็จะเห็นว่ามีอิโนสุเกะอยู่ในนี้เลยนะครับผมแล้วก็เราก็สามารถที่จะจัดการเขาได้เลยนะครับโดยเทคนิคก็คล้ายๆกันนะครับพาเขาไปอยู่มุมให้ได้นะครับแล้วก็ combo นะครับ พยายามอย่าให้หลุดนะเพราะว่า damage ก็ค่อนข้างเยอะนะครับสำหรับอิโนสุเกะนะฮะ แล้วก็บอสตัวต่อไปนะครับผมก็ตัวเลนเป็กนะครับผมเรียกว่าเลนเป็กเลยนะครับมันจะอ่านว่าเลนเป็กเก้เลนเป็กอะไรที่ผมไม่ทราบจริงๆนะครับเรื่องของเลนเป็กนะครับผมก็ให้เราปีนออกมาจากถ้ำของเอ่อเอ่อถ้ำสัตว์ป่าเมื่อกี้นะครับผมแล้วก็วิ่งตามทางมาเลยนะครับที่ผมวิ่งมาเลยนะครับก็จะเจอกับ host guy ตรงนี้นะครับก็คุยแล้วก็ warp ไปที่ Warp City นะครับผม เมื่อวานที่ Warp City แล้วนะครับผมให้เราวิ่งไปหา เอ็น พี ซี ขึ้นที่มันใส่หมวกอยู่ตรงนั้นนะครับผมให้วิ่งไปหาเลยนะครับ หรือถ้าสับสนก็วิ่งตามที่ผมวิ่งมาเลยก็ได้นะครับ เมื่อวิ่งมาถึงแล้วนะครับจะเห็นทางแยกซ้ายขวานะครับผมเลนเป็กจะอยู่ทางขวานะครับบอสสวอมจะอยู่ทางซ้ายซึ่งเราจะไปดูตัวเลนเป็กกันก่อนนะครับซึ่งการต่อสู้ของเลนเป็กเนี่ยก็เหมือนเดิมเลยครับผมเทคนิคเดียวกันกับบอสทุกตัวนะครับเหมือนกันหมดเลยไป ต่อไปนะครับผมก็เป็นบอสสวอมนะครับหรือมนต์อสูรบึงน้ำนะครับผมก็แค่อยู่ข้างหลังนี้เลยนะครับ แล้วก็วิ่งไปจัดการได้เลยนะครับผมส่วนเรื่องต่อสู้ก็เหมือนเดิมครับใช้เทคนิคเดียวกันนะฮะ เมื่อเราจัดการได้แล้วนะครับผมก็เดี๋ยวจะพาไปดูของฝั่งของ demon มั่งนะครับนอกจากตัวสวอมเนี่ยยังมีเอ็นมุอีกตัวหนึ่งนะครับที่เป็นอสูรความฝันนะครับผมไปผมพาไปดูเลยนะฮะวิ่งตามทางมาเลยนะครับเราจะไปหา Host Guy กันนะครับผมมาถึง Host Guy แล้วนะครับผมเราก็ warp ไปที่ Frozen Lake เลยนะครับ ก็มาถึง Frozen Lake แล้วนะครับผมก็ให้กำลังหันแล้วก็วิ่งตามทางตรงนี้ไปเลยนะครับเอ็นมุก็จะอยู่ตรงหน้าบ้านฝั่งซ้ายเลยนะครับผมการต่อสู้เอ็นมุเนี่ยจะยากนิดนึงนะครับเพราะว่าเขาจะมี skill ที่เอาไว้ล็อกตัวเราได้นะครับฉะนั้นก็เหมือนเดิมครับผมถ้าจับเขาได้แล้วเนี่ยก็ให้ใช้ skill ต่อเนื่องนะครับอย่าให้หลุด combo นะครับผม ตามนั้นเลย แล้วก็ต่อไปนะครับอาจจะเป็นบอสที่ทุกคนมีปัญหากันมากที่สุดนะครับผมนั่นก็คืออากาสะกับเรนโกคุนั่นเองนะครับซึ่งการไปหาอากาสะเนี่ยเราก็กดเข้าไปที่ Host Guy นะครับผมเราก็จะมีไออ่าที่มันเป็นชื่อว่าอากาสะ Cave นะครับผมก็ให้ warp ไปเลยนะครับซึ่งอากาสะนะครับก็จะเกิดในถ้ำนี้นั่นเองนะครับเราก็สามารถที่จะต่อสู้กับเขาได้เลยนะครับโดยเทคนิคส่วนตัวของผมนะครับผมจะใช้การทำ damage แบบต่อเนื่องนะครับโดยไม่เน้น combo กลางอากาศนะครับเน้นย้ำนะครับพยายามทำ damage ที่พื้นเรื่อยๆนะครับเพราะว่าทุกครั้งที่เราทำ damage ไปเรื่อยๆนะครับอากาสะจะทำ damage สวนเรามาไม่ได้นะครับยกเว้นแต่เขาจะใช้ skill นั่นเองนะครับก็ทำแบบนี้วนไปเรื่อยๆเลยนะครับจนเราเนี่ยจัดการเขาได้นะครับ แล้วก็ตัวสุดท้ายนะครับก็คือเรนโกคุนั่นเองนะครับผมก็เรนโกคุนะครับหลังจากที่เราจัดการอากาศะได้แล้วนะครับก็วิ่งออกจากถ้ำเข้ามานะครับกระโดดไปตามทางนี้เลยก็จะเจอกับ Host Guy นะครับส่วนตัวเนี่ยมันไปได้สองฝั่งนะครับไม่ว่าจะเป็นฝั่ง cave หนึ่งหรือมิสเทนเนอร์เลยนะครับแต่ส่วนตัวผมจะชอบมาทางมิสเทนเนอร์มากกว่านะครับ พอว้ามาถึงมิสเทนเนอร์แล้วนะครับก็แค่ออกขวาทางนี้มาแล้วก็วิ่งตามทางมาเลยนะครับผม เราก็จะเจอกับเรนโกคุยืนอยู่หน้าบ้านตรงนี้แล้วนะครับซึ่งการการสู้กับเขาเนี่ยก็คล้ายๆกับอากาศะนะครับคือการทำ damage เรื่อยๆนะครับแต่เรนโกคุเนี่ยมันจะมีมันจะมี hitbox แปลกๆนิดนึงนะครับก็ระวังระวังกันด้วยนะครับแล้วมันก็ spam skill ด้วยนะระวังด้วยนะครับการสู้กับเรนโกคุนะครับ ก็ทั้งหมดมีเท่านี้นะครับผมสำหรับตำแหน่งของบอสนะครับแล้วก็วิธีการต่อสู้นะครับต่อไปจะเป็นวิธีการสุดท้ายคือการลง dungeon ใหม่นั่นเองนะครับไปดูกันเลย ส่วน dungeon ต่อไปที่ผมบอกนะเป็น dungeon ใหม่นะครับผมให้เราเข้ามาที่เมนูเลยนะครับตอนที่เราเข้ามานะครับผมก็ให้เลื่อนมาที่ hub เลยนะครับส่วนตรงนี้เลยนะแล้วก็กดเข้าไปเลยนะครับ โอเคนะครับเมื่อโหลดเข้ามานะครับเรียบร้อยแล้วนะครับผมให้ดูที่ลูกศรด้านล่างนี้นะครับกดขึ้นมานะครับก็จะเห็นว่ามีโหมด อุวิกาฮาระอยู่นะครับนะก็ให้กดไปเลยแล้วกด Q up ข้างล่างนี้เลยนะครับก็จะทำการพาเราไปที่หน้า dungeon นั่นเองนะครับ โอเคเมื่อเราเข้ามาแล้วนะครับผมตรงนี้นะฮะก็จะเป็นพื้นที่ที่เราเนี่ยสามารถที่จะลง dungeon เพื่อเก็บแต้มนะครับผมแล้วก็เอาแต้มเนี่ยไปซื้อของหรือซื้อ อี เอ็กซ์ พี ได้นะครับซึ่งการลงก็คือลงทางนี้ได้เลยนะครับผมถ้ามากับเพื่อนเนี่ยลงได้มากสุดถึงห้าคนเลยนะครับในการลงกับเพื่อนนะฮะ แต่ในกรณีผมจะลงให้ดูคนเดียวก่อนนะครับว่าเรื่องระบบแต้มเนี่ยมันทำยังไงมันซื้อที่ไหนอะไรยังไงนะครับผมไปไปดูในเกมกันเลยนะฮะ ก็เมื่อเข้ามาแล้วนะครับในเกมนะครับก็จะเห็นว่ามันจะเป็น wave wave เลยนะครับคือเอ่อการลงดันนี้เนี่ยมันจะลงเป็น wave นะครับยิ่งไปไกลแต้มยิ่งเยอะมอนยิ่งเยอะขึ้นยิ่งยากขึ้นนั่นเองนะครับผมซึ่งเรื่องของการลงดันแบบนี้นะครับเดี๋ยวอนาคตผมจะมาลงรายละเอียดให้นะครับว่าเราควรที่จะลงดันยังไงนะครับ ตรงนี้นะครับผมก็จะเห็นว่าผมจัดการ monster ไปสองตัวแล้วนะครับด้านขวาบนเห็นว่าผมขึ้นมาสิบสอง point นะครับก็ตกตัวละหก point นั่นเองนะครับผมซึ่ง point พวกนี้นะครับเราไว้ใช้ในการแลกของนั่นเองแล้วก็เน้นย้ำนะครับว่าหนึ่งชีวิตหนึ่ง หนึ่งรอบเนี่ยมี point ได้แค่ไหนต้องใช้ได้แค่นั้นแล้วก็ต้องใช้ให้หมดนะครับมันไม่มีการ stack ทุกครั้งที่ลงนะครับผมยกตัวอย่างเช่นผมลงรอบนี้นะครับผมได้ point สี่พัน นะครับผมก็ซื้อของได้นะครับสมมติเหลือของเหลือ point พันหนึ่งนะครับไม่รู้จะซื้ออะไรต่อนะครับเราออกไป point หนึ่งพันนั้นก็จะหายไปทันทีนะครับฉะนั้นเนี่ยก็มี point เท่าไหร่ก็ใช้ให้หมดนะครับไม่งั้นจะเสียดายนะฮะ โอเคก็ประมาณนี้แล้วกันคร่าวๆนะครับสำหรับ dungeon นี้นะครับเดี๋ยวผมจะ วิ่งไปตายเลยแล้วกันนะครับเพื่อที่จะให้ทุกคนเนี่ยไปดูร้านค้ากันนะครับ โอเคนะครับผมเมื่อตายแล้วนะครับก็อย่ากดไปที่ back menu นะครับให้กดไปว่า go to the shop ตรงนี้เลยนะครับ กดเข้าไปเลยฮะ เมื่อกดเข้ามาแล้วนะครับ เราจะถูกวาร์ปเข้ามาที่ร้านค้านะครับผมซึ่งที่นี่แหละจะเป็นที่ที่เราเนี่ยซื้อของหลายๆอย่าง ไม่ว่าจะเป็นนี่ครับดาบอัปเกรดนะครับของทุกปานนะครับยกเว้นดาบยกเว้นปานสัตว์ป่านะครับปานสัตว์ป่าเนี่ยเขาดาบเขาดีอยู่แล้วนะครับ แล้วก็ตรงนี้นะครับผมเป็นกรงเล็บกระดูกนะครับ แล้วก็ในส่วนของเคียวที่ผมใช้นะครับ ก็อยู่ที่นี่ด้วยนะครับ แล้วก็มีหน้ากากนะครับหกหน้ากากนี้นะครับ ก็บวก stat ดีนะครับ แล้วก็สวยด้วยนะครับ แล้วก็สามารถที่จะซื้อยาใหม่ตรงนี้ แล้วก็เงินตรงนี้นะครับผม ซึ่งแต่ละอันก็จะใช้ point นะครับ แต่ที่เราต้องการเนี่ยคือ อี เอ็กซ์ พี ตรงนี้นั่นเองนะครับ ผมใช้ ยี่สิบห้า point นะครับ นะพอซื้อปุ๊บนะครับ มันจะได้ประมาณ สามร้อยถึงห้าร้อย อี เอ็กซ์ พี นะครับ ซึ่งถ้าเราฟาร์มได้สัก สามพัน สี่พัน เอ็กซ์ พี เนี่ย มันก็จะเพิ่มเลเวลได้อย่างเยอะเลยทีเดียวเชียวนะครับผม ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับวิดีโอของเราในวันนี้นะครับ ผมชอบยังไงหรือมีวิธีการอื่นแนะนำยังไงนะครับ สามารถคอมเมนต์บอกได้ที่ใต้ description เลยนะครับสำหรับใครที่ต้องการอยากหาเพื่อนนะครับ ในการที่จะมาร่วมจอยลง dungeon เก็บแต้มเพื่อเก็บเลเวลแบบที่ผมแนะนำไปนะครับ ก็สามารถจอย Discord ของผมมาได้เลยนะครับ ผมมีคนที่คอยพาทุกคนลงแทบจะทั้งวันเลยนะครับ คุยกันคึกคืนมากๆเลยนะครับไงก็จอยกันมาได้ที่ลิงก์ใต้ description ได้เลยนะครับ วันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ